สวัสดีครับทุกคน วันนี้มานำเสนอ เด่นทุกหลัก110หน่วยนะครับ สูตรละ2ตัว ให้เป็นแนวทาง จดจำไว้ก่อนนะครับ ดูข้อมูลไปสักระยะก่อน แล้วก็ ค่อยวิเคราะห์ประมวลผล นำไปประกอบคู่อีกทีหนึ่ง ถ้าสูตรไหนอาจารย์บอกว่า ไม่ค่อยแน่ใจเอามาให้ดู ห้ามนำไปเล่น ให้ดูเป็น อะไรนะความรู้แนวทาง อย่างเลขดับเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าอย่าเอาไปใช้นะมันเสี่ยงเลขดับ
กองสลากไม่มีเลขดับ
นะครับ กองสลากไม่มีเลขดับปรากฏว่าเลขดับ กลายเป็นเลขเด่นจริงๆด้วย เลขดับกลายเป็นเลขเด่นเลย เพราะฉะนั้นก็ฟังที่อาจารย์เตือนด้วยว่า มันอาจจะไม่ดับจริงเอาไม้ดู เล่นๆประมาณนั้น แล้วมันก็ออกมาจริงๆด้วยครับ ส่วนงวดใหม่นี้ก็สู้กันต่อไปนะครับใครที่ต้องการข้อมูล หรือใครที่คิดว่าแค่นี้พอแล้ว
จะไปเอาเลขผี
จะไปเอาเลขนางไม้เลขพระจากวัดไหนก็เชิญ ส่วนคนที่ต้องการสูตรอยู่ก็ ดูกันต่อไปนะครับ ดูกันต่อไปแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์ด้วย อาจารย์จะได้มีแรงใจมาทำให้ นะครับผิดถูกก็ไม่มีใครรู้เรื่องอนาคต นะครับ ใครที่คอมเมนต์ไม่ดี พอไม่ถูกหวยมาเที่ยวบน นั่นแหละ จะโดน
ครับจะโดนว้าวนะครับ
เพราะว่าของพวกนี้มันไม่รู้อนาคตหรอกครับ อาจารย์ก็หวังดีอยากให้ทุกคนมีข้อมูลนะครับ วันที่1เด่น7กับ9ออก519มานะครับ สูตรนี้สูตรที่1ก็เหมือนกันครับดูไปให้ครบก่อนที่อาจารย์จะลงให้ แล้วก็ดูว่าตัวไหนมัน ชนหรือว่า ชอบเป็นพิเศษก็ว่ากันไปครับงวดที่2เด่น4กับ6ออก4 1 1งวดที่3 1กับ3ออก4 1 7งวดที่4 3กับ5ออก6 5 2ยังมาอยู่ ครับ มาอยู่นะ งวดที่5 1กับ3ออก8 7 3มา3งวดที่6เด่น0กับ2ออก9 0 7ก็มา0งวดที่7เด่น6กับ8 6กับ8 6กับ8ก็มา6นะ มันเดิน20งวดนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งบ่น งวดที่8 8กับ0ออก0 1 9งวดที่9 8กับ0ออก9 0 3งวดที่10ครับ5กับ7 6 2 7 2มา งวดที่11 8กับ0ออก8 7 2ก็มา ปังๆเลยงวดที่12 3กับ5ออก6 0 5
Oh no!
13เด่น0กับ2ออก5 3 0 14 5กับ7ออก4 5 3วันที่15ครับเด่น0กับ2 0กับ2ออก7 8 2 7 8 2วันที่16 2กับ4ออก4 7 8วันที่17 0กับ2ออก8 1 2 18เด่น8กับ0ออก2 0 2หาม ถูกใจกันใหญ่เลยโดนหาม วันที่19ครับเด่น2กับ4ออก4 4 6วันที่20เด่น7กับ9ออก9 5 1มา9วันที่21ครับเด่น5กับ7สูตรนี้จะมาอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ เอาไว้ดูกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ เป็นนั้นว่า สูตรที่1ได้แล้ว เดี๋ยวมีสูตรที่2ต่ออีกนะครับ ห้อง VIP ก็รออีกนิดครับอาจารย์กำลังประมวลผลอยู่ งวดที่แล้วก็ให้63เรียกมาครบล่าง6034ก็ออก63ล่างนะครับ อาจารย์ให้63บน แต่ว่าเลขมาครบล่างให้6034ล่างออก63ก็โอเคนะครับถูก63นั่นแหละ ในห้อง VIP นะครับที่สรุปนู่นนะ แล้วก็ สูตรนี้สูตรที่1ครับเดี๋ยวรอสูตรที่2ต่อไป ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ โอเคนะครับสวัสดีครับ